อัสสลามุอะลัยกุม น้องๆนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะครับ Welcome to English class. I'm Muslimin. Today we are going to study Unit 4 Lesson 7 วันนี้นะครับใน lesson ที่ 7 นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของแบบทดสอบนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้เรียนรู้นะครับในเรื่องราวเนื้อหาใน lesson ที่ 4 ใน unit ที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำแบบทดสอบนะครับ หน้า 88 89 นะครับ เราไปดูนะครับ หน้า 88 นะครับ ข้อที่ 1 นะครับ ถามว่าข้อใดนะครับ เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะครับเราเรียนเรื่องตัวเลขใช่ไหมครับคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลขนะครับ นักเรียนก็ดูเลยนะครับว่าแต่ละข้อนี่อันไหนนะครับ มากไปหาน้อยนะครับ ข้อ A นะครับ 9 6 7 ข้อ B นะครับ 4 5 3 ข้อ C เนี่ย 3 2 1 นะครับ ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ ข้อใดเรียงลำดับเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนี่ยจากน้อยไปหามากนะครับ มาดูนะข้อ A 5 1 7 ข้อ B นะครับ 2 4 6 แล้วก็ข้อ C นะครับ 3 9 6 นะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 3 เนี่ยให้ดูภาพนะครับ เป็นภาพอะไรครับนักเรียน ผีเสื้อกับ แมลงใช่ไหมครับแมลงเต่าทองนะครับ ข้อ A นะครับบอกว่า a butterfly and a bug ใช่ไหม ข้อ B นะครับ a butterfly and a bird ข้อ C บอกว่า a bug and a fish ข้อไหนที่ตรงกับภาพครับ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 เป็นประโยคคำถามแล้วก็ให้เลือกว่าอันไหนคือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ คำถามถามว่า how old are you? How old are you? นะครับ how old are you แปลว่าอะไรครับนักเรียน แปลว่าคุณอายุเท่าไหร่ใช่ไหมครับA ตอบว่า I am 7. B I 7 หรือข้อ C you are 7 ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 ถามว่าถ้าต้องการถามอายุควรพูดว่าอย่างไรนะครับ ถามอายุ เมื่อกี้เพิ่งผ่านเองใช่ไหมครับเกณฑ์ A นะครับ Are you 8? คุณ อายุ 8 ปี ใช่ไหม นี่ครูแปลให้ A เนี่ยB นะครับ how old are you หรือ C how you are old ข้อไหนนะครับถามเกี่ยวกับอายุ ต่อไปนะครับ หน้า 89 นะครับ มาดูข้อถัดไปข้อ 6 นะครับ ถามว่าเมื่อนักเรียนส่งของให้เพื่อน ควรพูดว่าอย่างไรนะครับ เมื่อเราจะยื่นของให้เพื่อนนะครับ A here is it here it is นะครับ B wow thank you หรือ C this is for you this is for you นะครับต่อไปข้อที่ 7 นะครับ B นะครับ count the birds please B บอกว่า count the bird please นะครับ P จะต้องบอกว่ายังไงนะครับ A 1 2 3 three bucks หรือ B 1 2 3 three books หรือข้อสุดท้ายข้อ C นะครับ 1 2 3 three birds ต่อไปนะครับข้อที่ 8 นะครับ ข้อที่ 8 ถามว่า how many จุดๆ are there นะครับ how many จุดๆ are there A นะครับ butterfly ข้อ B นะครับ butterflies เติม s นะครับ ส่วนข้อ C butterflies นะครับ เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะครับข้อไหนถูกต้องนะครับ ต่อไปข้อ 9 นะครับ เป็นการคุยกันนะครับ ระหว่างทอมกับโจนะครับ ทอมบอกว่าอะไรสักอย่างนะครับ โจก็ 10 bucks 10 bucks นะครับ โจต้องบอกว่าอะไรนะครับ A count the birds หรือ B how many bucks are there หรือข้อ C how many butterflies ต่อไปนะครับ ข้อที่ 10 นะครับ ให้นักเรียนนะครับ เรียงลำดับบทสนทนานะครับ ให้ถูกต้องนะครับ โดยนำหมายเลขนะครับ หน้าประโยคนะครับ ไปเขียนเติมลงไปในช่องว่างที่กำหนดให้นะครับเขียนแค่หมายเลขนะครับ1 2 3 4นะครับ ว่าอันไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับหมายเลข1นะครับก็คือ there are three monkeys หมายเลข2 1 2 3หมายเลข3นะครับ look there are three monkeys หมายเลข4นะครับ count the monkeys นะครับอันนี้คือทั้งหมดนะครับของบทแบบทดสอบนะครับของ Unit 4 ในวันนี้นะครับ นักเรียนทำแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ See you again Unit 5 Lesson 1 นะครับ คลิปหน้านะครับก็จะขึ้น Unit ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ goodbye.